สุดหล่อนะครับ Pajero Sport นะครับโหดดำดุนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ เก็บชิ้นส่วนนะครับสีบอลเงินนะครับโครเมียม ทั้งหมดนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับ มุมหล่อๆนะครับถือว่า สุดจัดนะครับคันนี้นะครับ เก็บทุกรายละเอียดนะครับ มุมมองความหล่อนะครับดูเพลินๆนะครับ แต่งลักษณะนี้นะครับ ถือว่าโหดเลยทีเดียวเชียวนะครับโหดๆดุๆนะครับ ทำมึนตึงตึกนะครับ มองไกลๆนี่เตะตาต้องใจนะครับ สาวเดินผ่านต้องเหลียวหลังนะครับรถสไตล์นี้นะครับเทรนกำลังมานะครับ เก็บชิ้นส่วนบันไดนะครับชิ้นส่วนอลูมิเนียมนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อ เพิ่มเติมเสริมเม็ดสีไลเนอร์นะครับกับ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ต้องการทำสเต็ปไหนนะครับต้องการทำอะไรนะครับเน็ตพี่ขอมานะครับ CK การช่างก็รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ แต่ละคน สเต็ปการแต่งนะครับทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ถือว่าดุเลยทีเดียวนะครับหน้าดำทำดุนะครับเก็บชิ้นส่วนกระจังตาโลโก้นะครับ คิ้วไฟนะครับโครเมียมตัว C ลิ้นกันชนล่างนะครับ บันไดสีไลเนอร์นะครับนี่นะครับ ขอบกระจกนะครับ ชิ้นส่วนงานภายนอกนะครับเป็นงานเคปล่าโทนดำนะครับ ยกเว้นในส่วนของ บันไดนะครับอลูมิเนียมนะครับ รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อ พ่นสีไลเนอร์นะครับเพิ่มการยึดเกาะนะครับ ดุดำดุโหดนะครับกว่าเดิมนะครับเก็บทุกอนูนะครับ นี่นะครับ ดูเพลินๆนะครับชิ้นส่วน ชุดหน้านะครับเคปล่าหน้าดำนะครับหน้าดำทำดุนะครับนี่นะครับ เพิ่มเติมเสริมมิติเข้าไปนะครับเป็นงานเคปล่านะครับ CK การช่างอยุธยานะครับดูแลกันไปตลอดใช้งานนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับงานภายนอกภายในนะครับ ชุดแผงประตูชุดนี้ต้องถอดแผงออกมานะครับ CK การช่างนะครับมีของพร้อมติดตั้งนะครับของแท้เคลือบเคปล่านะครับ ถ้าเป็นงานเคปล่าดำลักษณะอย่างนี้นะครับมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ถ้าเป็นลายอื่นนะครับ ถอดของตัวเองทำนะครับ ทำได้มากกว่า 12 สีนะครับ ทั้งเคปล่าทั้งลายไม้นะครับ งานภายในลักษณะนี้นะครับ CK การช่าง อยุธยานะครับ เขาสัมผัสดูนะครับทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ดูแลกันไปตลอดใช้งานนะครับ นี่นะครับ งานลักษณะนี้นะครับ เงาเงาช่ำๆนะครับ เงาทนเงานานนะครับ ต้องการทำสเต็ปไหนนะครับทำมากทำน้อยนะครับทำได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องครบชุดก็ได้นะครับ เอาที่ประทับใจนะครับ เอาที่อยากจะทำนะครับ บางคนเก็บในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะครับ ชิ้นส่วนครอบ control พวงมาลัยหัวเกียร์นะครับ ที่ถลอกกันเยอะๆนะครับ จะเป็นในส่วนของหัวเกียร์นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนสีบรอนซ์เงินทั้งหลายนะครับ CK การช่างนะครับ มีของนะพร้อมติดตั้งทั้งคันนะครับ รุ่นนี้นะครับ มาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ของแต่งเพียบนะครับ ที่ทำเหลืออีกเยอะนะครับ มุมหล่อๆนะครับ นี่ครับ ทุกมุมนะครับ ด้านหน้าด้านข้าง ด้านบนด้านหลังนะครับ แม่ถือว่าหล่อลงตัวได้ทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าปาทาโร่สุดหล่อคันนี้นะครับ